วันที่ สิบเจ็ด เมษายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตรงกับวันพฤหัสบดี แรมห้าค่ำ เดือนห้า วันนี้เป็นวันมะโรง ไม่ถูกกับคนที่เกิดปีจอ และสมพงษ์กับคนที่เกิดปีระกา ฤกษ์มงคลวันนี้ ฤกษ์ดี ได้แก่ เจ็ดนาฬิกาสี่สิบห้านาที สิบเอ็ดนาฬิกาสิบเก้านาที และ สิบห้านาฬิกาห้าสิบห้านาที ช่วงเวลาที่ควรหลีกเลี่ยง ได้แก่ สิบสามนาฬิกา ถึง สิบสามนาฬิกาสี่สิบนาที สำหรับสีที่เสริมโชคลาภและเมตตา ได้แก่สีฟ้า สีทอง และสีขาว สีที่ควรหลีกเลี่ยงในวันนี้ ได้แก่สีดำ ดวงรายวันประจำวันที่ สิบเจ็ด เมษายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด คนที่เกิดวันจันทร์ ด้านการงาน งานของคุณจะมีความคืบหน้าขึ้น เป็นวันที่เหมาะสมกับการเจรจาติดต่อ คุยเรื่องงานและขยายงานเพิ่มค่ะ ด้านการเงิน คุณจะมีรายจ่ายจากเรื่องของครอบครัว หรือซื้อของขวัญ แต่คุณอาจจะได้ลาภจากเพื่อนร่วมงานค่ะ ด้านความรัก คนโสด อาจเจอคนที่ถูกใจจากที่ทำงาน คนที่มีคู่ คุณควรพูดจากันด้วยเหตุผล จะทำให้ราบรื่นค่ะ ด้านสุขภาพ ระวังคุณจะปวดต้นคอ หรือปวดไหล่ เนื่องจากการนั่งที่นานๆค่ะ สีมงคล ได้แก่สีขาว และสีฟ้าอ่อน ทิศโชคดี ได้แก่ทิศตะวันออก เคล็ดลับเสริมดวง แนะนำให้แบ่งปันความรู้ หรือนำสิ่งดีๆให้กับผู้อื่น เพื่อเสริมบุญวาสนา ให้ได้รับโอกาสดีๆ ในเรื่องงานค่ะ คนเกิดวันอังคาร ด้านการงาน คุณจะเจอเรื่องท้าทาย คุณต้องใช้ไหวพริบเพื่อแก้ไข แต่คุณจะเด่นเรื่องการวางแผนระยะยาวค่ะ ด้านการเงิน คุณควบคุมเงินได้ดีค่ะ แต่อาจจะมีคนให้ยืม หรือให้คำแนะนำเรื่องการลงทุนนะคะ ด้านความรัก คนโสดอย่าเพิ่งทุ่มเทใจอย่างเร็ว ส่วนคนมีคู่ ระวังเรื่องความหึงหวงค่ะ ด้านสุขภาพ ให้ระวังระบบทางเดิน อาหารหรือความเครียดสะสมค่ะ สีมงคล ได้แก่สีแดงอมชมพู และสีน้ำตาลอ่อน ทิศโชคดี ได้แก่ทิศเหนือ เคล็ดลับเสริมดวง แนะนำให้เติมน้ำมันตะเกียง หรือจุดเทียนไหว้พระ เพื่อเสริมแสงสว่างให้กับดวงชะตาค่ะ คนเกิดวันพุธ ด้านการงาน คุณมีเกณฑ์ต้องเดินทาง หรือโยกย้ายพื้นที่ทำงานค่ะ งานที่เกี่ยวข้องกับเทคโนโลยี คุณจะโดดเด่นค่ะ ด้านการเงิน คุณจะมีรายรับเริ่มชัดเจนขึ้น มีคนช่วยเหลือด้านการบริหารเงินให้ค่ะ ด้านความรัก คนโสด มีโอกาสเจอคนที่เข้าใจ ผ่านการพูดคุยทางออนไลน์ คนมีคู่ ให้เวลาช่วยกระชับความสัมพันธ์ดีขึ้นค่ะ ด้านสุขภาพ ระวังสายตา คุณจะปวดเมื่อยล้าจากการจ้องหน้าจอนานๆค่ะ สีมงคล ได้แก่สีเขียวอ่อน และสีน้ำเงินค่ะ ทิศโชคดี ได้แก่ทิศตะวันตกเฉียงเหนือ เคล็ดลับเสริมดวง แนะนำให้พกสมุดโน้ต หรือเครื่องเขียนที่เป็นสีเขียว เพื่อเสริมความคิดสร้างสรรค์ และการเจรจาค่ะ คนที่เกิดวันพฤหัสบดี ด้านการงาน คุณมีผู้ใหญ่ส่งเสริม เจรจางานราชการ และประสานงานอย่างโดดเด่นค่ะ ด้านการเงิน คุณอาจจะได้ทรัพย์จากสิ่งที่ลืมไว้ หรือลาภลอยจากของที่ตกหล่น ด้านความรัก คนโสด มีโอกาสได้รับการแนะนำจากผู้ใหญ่ สำหรับคนที่มีคู่ ความสัมพันธ์มั่นคงดีค่ะ ด้านสุขภาพ ร่างกายแข็งแรงดี แต่คุณควรพักผ่อนให้เพียงพอด้วยนะคะ สีมงคล ได้แก่สีเหลืองทอง และสีน้ำตาล ทิศโชคดี ได้แก่ทิศใต้ เคล็ดลับเสริมดวง แนะนำให้ถวายน้ำสะอาด หรือผลไม้แก่พระ เพื่อเสริมศีล สมาธิ และเสน่ห์ความอ่อนโยนค่ะ คนเกิดวันศุกร์ ด้านการงาน งานด้านเบื้องหลัง งานศิลปะ หรืองานที่ต้องใช้แรงบันดาลใจ วันนี้คุณจะโดดเด่นมากค่ะ ด้านการเงิน คุณอาจจะได้รับของฝาก หรือของมีค่าจากคนที่อยู่ใกล้ตัวค่ะ ด้านความรัก คนโสด คุณจะมีเสน่ห์เป็นพิเศษในวันนี้ มีคนแอบสนใจ สำหรับคนที่มีคู่ คุณจะมีความเข้าใจกันอย่างลึกซึ้งขึ้นค่ะ ด้านสุขภาพ คุณพักผ่อนให้เพียงพอ สุขภาพจิตคุณจะดีขึ้นมากค่ะ สีมงคล ได้แก่สีชมพู และสีทอง ทิศโชคดี ได้แก่ทิศตะวันออกเฉียงใต้ เคล็ดลับเสริมดวง แนะนำให้คุณพูดดี มีรอยยิ้ม และใส่น้ำหอมกลิ่นอ่อนๆ เพื่อเสริมเมตตามหานิยมแรงสุดค่ะ คนเกิดวันเสาร์ ด้านการงาน คุณมีภาระมากขึ้น ต้องแบ่งเวลาให้ดีนะคะ งานที่เกี่ยวกับการเดินทาง ธุรกรรมต่างประเทศโดดเด่นมากค่ะ ด้านการเงิน คุณจะมีรายจ่ายที่จำเป็น เรื่องยานพาหนะ หรือของใช้ที่จำเป็นค่ะ ด้านความรัก คนโสดมีโอกาสได้เจอคนใหม่ๆจากแดนไกล สำหรับคนมีคู่ คุณมีความเข้าใจ แต่ระวังเรื่องคำพูดกันนะคะ ด้านสุขภาพ ระวังคุณจะเจ็บขา และปวดเข่า หรือกล้ามเนื้อจากการที่ยืนนานค่ะ สีมงคล ได้แก่สีม่วง และสีเทา ทิศโชคดี ได้แก่ทิศตะวันตก เคล็ดลับเสริมดวง แนะนำให้สวดบท อิติปิโสเก้าจบ ก่อนออกจากบ้าน เพื่อเสริมพลังแคล้วคลาดและมั่นคงค่ะ คนเกิดวันอาทิตย์ ด้านการงาน คุณจะเด่นด้านการประชุม เสนอไอเดีย เพราะคำพูดคุณมีน้ำหนักมากค่ะ ด้านการเงิน คุณอาจมีโชคลาภจากการเสี่ยงดวงเล็กๆ ด้านความรัก คนโสด มีคนเข้าหาอย่างชัดเจน สำหรับคนมีคู่ คุณโรแมนติกมากในช่วงเย็นค่ะ ด้านสุขภาพ ร่างกายแข็งแรง แต่ควรเลี่ยงเครื่องดื่มเย็นจัดนะคะ สีมงคล ได้แก่สีทอง และสีส้ม ทิศโชคดี ได้แก่ทิศตะวันตกเฉียงใต้ เคล็ดลับเสริมดวง แนะนำให้หมั่นกรวดน้ำ หรือทำบุญให้กับบรรพบุรุษ เพื่อเสริมบุญหนุนดวง ในเรื่องติดขัด จะคลี่คลายขึ้นค่ะ